สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่กำลังจะทำลูกชิ้นเนาะเพื่อนๆค่ะคุณแม่ไม่ได้ให้ดูหน้าคุณแม่นะคะ เพราะว่าพอดี <coughs> คุณแม่ยังอยู่ในชุดนอนนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้นะคะวันนี้นะคะ คุณแม่ตื่นมาทำลูกชิ้น เพราะว่าพอดีวันนี้นะคะ คุณแม่มีนัดเนาะมีนัดกับเพื่อนๆคนไทยนะคะ ไปทานข้าวที่บ้านทานกลางวันเนาะที่บ้านเพื่อนๆคนไทยนะคะ ก็เลยแล้วก็คุณแม่ก็เลยทำลูกชิ้นเนาะทำลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมูไปแจมเนาะจริง ๆ วิธีการทำลูกชิ้นหมูเนี่ยแม่เคยลงไปในคลิปแบบว่าคลิปก่อนหน้านี้นะคะ คือหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูสูตรอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะไปดูได้เนาะวันนี้เนี่ยคุณแม่ไม่ได้มาแบบมาโชว์การปั่นแบบว่าการอะไรเนาะก็คุณแม่ปั่นหมูแล้วก็แช่ไว้เมื่อวานนะคะ ก็วันนี้ตื่นเช้ามาก็เลยเนี่ยค่ะมาแบบว่ามาหยอดให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะนี่นิดนึงโอเคก็คุณแม่จะแบบว่าใส่ถุงอะค่ะเดี๋ยววิธีการเดี๋ยวไปดู เพื่อนๆสามารถไปดูได้ในคลิปเก่าของคุณแม่นะคะ คุณแม่เคยแบบว่าทำแล้วก็โหลดไว้เนาะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็วันนี้เราจะทานหมูกระทะกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็พอหยอดเสร็จนะคะ ก็ต้มไว้ประมาณสักรอให้ลูกชิ้นมันสุกนะคะ ไฟนี่ก็แบบว่าไฟกลางๆนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ให้ไฟมันแบบว่า ไม่ให้ไฟมันทำไมมันแบบร้อนแบบผุดๆนะคะ ไม่เอาน้ำเดือดเนาะค่ะคือคุณแม่ทำลูกชิ้นได้แบบไม่ค่อยเนียนนะคะ เมื่อวานพอดีคุณแม่ปั่นแล้วแบบว่าไม่ได้ใส่น้ำแข็งพอดีไม่มีน้ำแข็งอะค่ะ ทีนี้เนื้อมันก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่แต่ว่ารสชาติก็อร่อยเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆประมาณนี้เนาะมาให้ดูสั้นๆนะคะ